เดือนเมษายนนี้ ดาวพระพฤหัสย้าย ได้ปฐมเกณฑ์ของชาวลัคนาราศีธนูเลยนะครับ สวัสดีครับท่านชาวลัคนาราศีธนู ดาวประจำตัวของท่านก็คือดาวพระพฤหัส และในเดือนนี้วันที่แปดเมษายนนะครับ ย้ายเข้าอยู่สถิตในราศีมีนได้ตำแหน่งเกษตรนะครับ และได้ตำแหน่งปฐมเกณฑ์สำหรับท่านด้วยถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีนะครับ ชาวลัคนาราศีธนูในเดือนเมษายนนี้มีทั้งดาวพระศุกร์ก็ได้ตำแหน่งปฐมเกณฑ์และดาวพระศุกร์ก็เพ็ญซะด้วยนะครับดังนั้นเดือนนี้ท่านที่ทำงานติดต่อ สื่อสารจะเป็นเซลล์จะเป็นการประสานงานต่างๆเนี่ยท่านทำได้ดีนะครับท่านจะได้รับ การตอบรับที่ดีนะครับ ท่านก็มีการเตรียมความพร้อมที่ดีด้วยเพราะดาวพฤหัสแข็งแรงหมายความว่าการ จัดเตรียมข้อมูลการศึกษาหาความรู้ในเนื้องานการวิเคราะห์ค้นคว้าต่างๆเนี่ย แรงกระตุ้นนั้นทำได้ดีทีเดียวและดาวพฤหัสก็เริ่มเดินเป็นปกติ นะครับ สำหรับ ดาว พระราหูนะครับดาวพระราหูที่ขยับโยกย้ายนะครับ จากภพอลินะครับตอนนี้ออกมาอยู่ปุตะแล้วในเดือนนี้ชาวลัคนาราศีธนู แทบจะไม่มีดาวไม่มีดาวที่ไปสถิตในทุกสถานภพเลยไม่ว่าจะเป็นอลิมรณะหรือวินาศนะครับ แต่มันยังก็ยังมีคราบของการแฝงเรือนซึ่งซึ่งเป็นการศึกษาโหราศาสตร์อีกชั้นหนึ่งต่อไปนะครับ ถึงแม้ว่าดาวพระ พระราหูเนี่ยนะครับมาอยู่ในภพ ปุตะนะครับซึ่งมีดาวหลายดวงรวมรวมอยู่ นะครับก็ ในคราวเดียวกันเนี่ยท่านอาจจะอยากทดลองทำอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมหาอาชีพเสริมทำงานที่สองที่สามมีจ็อบนู่นนี่นั่นตามความขยันของท่านนะครับตามความขยันของท่านเพราะว่าดาว ตอนนี้เริ่มเดินเป็นปกติหลายดวงนะครับ ทำให้ท่านมีพลัง ในการทำงาน ดังนั้น สิ่งที่ต้องระวังคืออาจจะมีความขัดแย้ง ขัดแย้งระหว่างเพื่อนร่วมงานนะครับที่ส่งถึง นะครับ ก็ ก็ขึ้นอยู่กับตัวท่านนะครับขึ้นอยู่กับบุคลิกของท่านนะครับคนที่ใจร้อนก็อาจจะต้องใจเย็นลงหน่อยนะครับ ในส่วนของ ทางด้านการเงินดาวพระเสาร์เนี่ยเข้าไปสถิตอยู่นานนะครับสถิตอยู่นานทีเดียวเรียกว่าการเงินการทองของท่านเนี่ย น่าจะดีขึ้นและ ใน ในช่วงเดือนนี้ นะครับ ดาวพระเสาร์เนี่ยมัน ส่งผ่านไปถึงเรือนพันธุ ดังนั้นเนี่ยท่านที่ทำ วางโครงการที่จะซื้อของใหญ่ๆนะครับ จะเป็นรถเป็นบ้านอะไรก็ดีนะครับท่านก็มีแนวโน้มที่จะทำให้ท่านตัดสินใจถูกต้องหรือคนที่ ทำไปแล้วก็จะมีความสำเร็จลงตัวมากขึ้นนะครับ ส่วนทางด้าน ความรักนะครับมาดูทางด้านความรักไอ้ความรักของท่านเนี่ยมันท่านอาจจะได้พบปะกับคนใหม่ๆสำหรับคนที่ยังไม่มีแฟนนะ พบปะสังสรรค์กับกลุ่มเพื่อนใหม่ๆเปลี่ยนสถานะเพื่อนขึ้นมา ใกล้ชิดมากขึ้นนะครับส่วนคนที่ มีคู่อยู่แล้วเนี่ย คู่ครองของท่านก็จะเรียกว่าทำให้ชีวิตทำให้ชี ชีวิตคู่ท่านเนี่ยกระชุ่มกระชวยมากขึ้นนะครับ มีการปรับปรุงตัวให้มันดูมีเสน่ห์ขึ้นนะครับ อาจจะมี บุคลิกต่างๆที่มันเออทำให้สดชื่นนะครับทำให้ครอบครัวท่านสดชื่นมากขึ้นนะครับ ก็ก็เรียกว่าเป็นในทิศทางที่ดีนะครับทิศทางที่ดีนะครับรวมทั้งตัวท่านเองเนี่ยก็อาจจะ มีการ เข้าไปกระชับสัมพันธ์ในวงงานใหม่ๆเพื่อนใหม่ๆได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าเป็นลักษณะของการเข้าไปโดดเด่นทีเดียวเพราะว่าเป็นเป็นการถ่ายทอดพลังดาวที่มันจะถูกข้ามราศีซึ่งกันและกันนะครับ เอาละครับชาวลัคนาราศีธนู ดาวใหญ่ย้ายสองดวงนี้ถือว่าแนวโน้มที่ดีขึ้นสำหรับท่านนะครับในเมื่อ การเดินของดวงดาวจะส่งอิทธิพลยังดวงของท่านให้อยู่ในช่วงขาขึ้นที่ดีแล้วนะครับท่านก็ใช้จังหวะนี้นะครับ ดำเนินชีวิตของท่าน ไขว่คว้าหาโอกาสที่มันลงตัวมากขึ้นนะครับ ครับและขอ ให้ท่านโชคดีกลับมาพบกันในเดือนหน้านะครับสวัสดีครับ